ตังใจกราบคำมัิษฐานกันนะจ๊ะ่านัมยังมัสสะภะควะโตออภพภาคนมการ,รังกะโรมรมะเสนะโโตัสสะภเคเวะโต

สัมปธัสสะบุญได้ ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นเพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งทำให้แจ้งโลกุตระธทมก้าโลกุตระรมก้าในทันทีในทันทีข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่เป็นผู้อาภัพอยู่ยังตั้ง ท่องเที่ยวไปยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารในวัฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพแห่งความอาภัพ ปประการ18ประการขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลพึงยินดีในการรักษาศีลไม่กาอเกี่ยวในการมคุณทั้งห้าไม่ก่อเกี่ยวในการมคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวคือการมคุณคือการมคุณขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าไม่ ึงประกอบด้วยไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิช่วย มิชั่วพึงประกอบด้วยพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงครบมิตชั่วไม่พึงครบมิตชั่วพึงครบแต่บัณฑิตทุกเมื่อพึงครบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาคือศรัทธาสติสติหิริหิริโอตปาโอตปาความเพีย ความเพียรและขันตตและขันตีนตพึงเป็นผู้ที่พึงเป็นผู้ที่ รูครอบงำไม่ได้ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนข่าวไม่เป็นคนข่าวคนหลงงมงายคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมแห่งความเสื่อมและความเจริญและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมเป็นผู้เฉียบแหลมในอัดและทมในอัดและทมขอให้ยานของข้าพเจ้าขอให้ยานของข้าพเจ้าเป็น ไปไม่ล้องขาดเป็นไปไม่ล้องขาดในธรรมะที่ควรรู้ในธรรมะที่ควรรู้ระดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้นประดุดลมพัดไปในอากาศฉนั้นความปรารถนาใดๆความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลที่เป็นกุศลขอให้สําเร็จขอให้สําเร็จโดยง่ายทุกเมื่อโดยง่ายทุกเมื่อคนที่ข้าพเจ้าคนที่ข้าพเจ้าลามะล ทั้้งงปวนีกล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติเมื่อใดเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุนกขเกิดขึ้นแล้วในโลกเ้นนมื่อัเมื่อนั้น ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันช <UM ั่วช้าทั้งหลายพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าพเจึงได้ความเป็นมนุษย์พึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาได้บรรพชาอุปสมบทแล้วอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีเป็นคน รักศีลมีศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาของพระบรมศาสดาขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติทาได้เป็นผู้มีการปฏิบัติทาได้โดยสะดวกโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันตรัสรู้ได้พันกระทำให้แจ้งกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตตผลอันเลิศซึ่งอรหัต ผลอันเลิอกอ,อันประกอบด้วยอันประกอบด้วยธรรมะ,ม,ม,ะมีวิชาเป็นต้นมีวิชาเป็นต้นถ้าหากพระพุทธเจ้าถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศรกรรกลกรรมของข้าพเจ้าแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพาเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ยาณพึงได้ยาณเป็น เครื่องรู้เป็นเครื่องรู้เฉพาะตอนเฉพาะตนอันสูงสุดเทินอันสูงสุดเทินสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาตทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอะเวราระเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถินจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กัน และกันเลยสัพเพสตาสัพเพสตาสัตถ์ทั้งหลายสัตถ์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งเส้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอัพยาปัชาอัพยาปัชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสตาสัพเพสตาสัตถ์ทั้งหลายสัตถ์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกที่ ที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นอาณีคาอาณีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสัพเพสตตาสัพเพสตัาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้น ขีอัตานังสุขีอัตานังปริหารันโตปริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุกขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุกที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิงยิงขึ้น ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสพเพสตตาสสพเพสตตาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นอันดาชาที่เกิดเป็นอันดาชาที่เกิดเป็นชลาภูช้าที่เกิดเป็นชลาภูช้าที่เกิดเป็นสังเสทช้าที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวเธอให้ท่วนทั่วทุกตัวเธอ อรหังสัมมาสัมพุทโธะพระเขวะอรหังสัมมาสัมพุทโธะพระวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมีพุทธังพระคขวันตังอภิวาเทมีพ,ทพ,ทมพุทโธเมนะโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวา,าวกาโตภะคะวตาธรรมโมสวา,าวกาโตภะคะวตาธรรมโมธรรม,มนัมสามีิธรรม,มนัมสามมิธรรมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโฆสุปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโฆสังฆังนามามีสังฆังนามามีสังโฆเมนะโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของรอง ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบด้วยอานิสงส์ที่พวกเราได้ตั้งใจจุดบาคะประทีป บูชาธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระอาหารัรด้วยความเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่งขอให้พวกเราทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้บริสุทธิ์ได้กายวาจาใจเข้าถึงพระธรรมกายภายในก็ได้ง่าย แตกฉานธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติและไม่ว่าจะประกอบภารกิจการงานใดๆโดยอานิสง์แห่งความเป็นผู้บูชาพระรัตนตรัยของเรานี้ก็มีแต่ความสำเร็จ สำเร็จสำเร็จเป็นอัศจรรย์จงทุกประการและเป็นมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอนินสาธุ จากกันต่อสวดด้วยจิตเกษมจนกว่าจะถึงเป้าหมายหกพัหนึ่งหสสองล้านหนึ่งหสจบแล้วค่อยมาร่วมพิธีฉลองชัยชิตังเมกันทุกคนนะอาทู